อ้าว มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า อันนี้อย่าหาว่าลุงแกล้งเลยนะ ต้องขออภัยน้องคนนี้ด้วยนะครับ ปีโป้นะครับ อย่าหาว่าแกล้งเลยเพราะว่าท่านน่าจะลืมใส่ตัวกันบินมา อาจจะมั่นใจว่ามีสกิ เอ้ยไม่ใช่มีเอลซ่ากับบากิ ที่จะคอยรี skill ให้ท่าน อันนี้ถือว่า max 9ตัว แล้วก็บากิก็200แล้วใกล้แล้ว เอามาดูความโหดของตัว collabo ในเดือนสิงหานี้ว่ามันโหดจริงขนาดไหน นะครับ แล้วดูนะครับ ค่าศักยภาพนี่ใส่มานี่ 1,000 1,000 เจมมืด 1,000 นัตสึ 1,000นะฮะ อันนี้อะไรนะ เต่าเลน นี่นะ คือโหดๆทั้งนั้นครับ collabo สายโหดทั้งนั้น หนอนแสงนี่ไม่ได้ max นะ แค่145แต่ที่เหลือเอา max 8ตัวเมื่อกี้บอก9พูดผิด นี่ max 8ตัวมา การบินไม่มี ก็ นะครับ นะ ก็จุดจุดจุดนะฮะ ไม่รู้จะว่าไงนะ การบินไม่มีก็เข้าทาง เสือร้ายอย่างเรานะครับ เพราะว่าเราต้องการรีจัดการกับทีมที่ ไม่ตั้งตัวกันบินอยู่แล้วนะครับ วันนั้นก็ เข้าทางปืนนะฮะ ดูป้อมกันหน่อย บุบวับบุบวับ บุบวับบุบวับนะครับ จะเห็นว่าวุบวับวุบวับดูนะ แวบนี่นะ สิวสิวครับ สิวสิว นะครับ ขยันรีกันนิดนึงน้องครับเพชรหนึ่งมาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของลุงมานีกันแล้วนะครับ 2422 สัปดาห์นี้ตอนแรกคิดว่าแต้มเยอะ สัปดาห์ที่แล้ว 3,000 นะครับ สัปดาห์นี้ 2พูดผิดนี่มา อันนั้นคือมาร์ท อันนั้นคือขึ้นมาร์ท สัปดาห์นู้นนะฮะสัปดาห์นู้นลุงได้ตั้ง 2,800 สัปดาห์นี้ 2,400 วันนี้วันพฤหัสนะครับ พรุ่งนี้วันศุกร์ยังอัดกันได้ต่อนะครับ ก็ สัปดาห์นี้นะครับ PVP น่าจะอยู่ที่1,160 รูบี้นะ เดี๋ยวก็จะสะสมไปเรื่อยๆนี่ตอนนี้ 1,142 รูบี้ก็ไปแล้วนะครับ ถ้าได้มีอีก160ก็จะเป็น 1,300 รูบี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับใครที่ดูคลิปจนจบ คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะ พูดคุยกันทักทายกันนิดนึง นะครับ ทักทายอะไรก็ได้ที่สร้างสรรค์นะครับ นะ เอาละไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากันแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกม LINE Rangers แล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ